กับเลข 5คันออกกัน523นี่แม่ครูก็สิได้หลายล้านอยู่
ครับ
<laughs> มันไปซื้อเลขสองตัวก็เลย บุญเจ้าของบ่ได้หลายเนาะก็เลยซ้ำนั่นล่ะ
ครับโอ้ในส่วน50นั่นแม่ครู่บ่ได้
บ่ได้ ได้แต่เลขสามตัว
ครับได้สามตัวครับ ก็เลยมา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นวันพระนะคะแม่ครูเพิ่นได้จุดธูปต่องวดไปหรือว่าเพิ่นฝันดีไปนะคะ หรือว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ ปูมาประทับร่างปูนาคนะคะเพิ่นไปตัวเลข ให้ไปนะคะ อันนี้จะไป จับนะคะ ไปจับ ตัวเลขที่แม่ครูเนาะค่ะเพิ่น อยู่กับปูนาคเพิ่นจะรู้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือคนใกล้ชิดคนสนิทนะคะ เพิ่นจะรู้ดีว่าเวลาปูมาเพิ่นจะจับเอาใจความตรงใดจะจับเอาคำใดของปูมานะคะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ มาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะแม่ครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถามครับก็ ซึ่งมื้อนี้นะครับเนาะครับเนาะก็เป็นวันที่17นะครับ มื้อวานนี้ก็เป็นมื้อที่โชคดีนะครับทางช่องต่างๆ ก็ได้ติดตามผู้หน้าแล้วก็ติดตามแม่ครู่มา อยู่ตลอดนะครับ บาดที่นี่เมื่อวานนี้บ่ได้มาลุ้นน้ำนะครับแม่ครู่ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จำได้อยู่ว่าเลขแม่ครู่นี่ที่จุดธูปได้นั่น850นะครับแม่ครู่ครับ
แมน
ครับ850จุดแต่เมื่อใดครับแม่ครู่ครับ
จุดวาง วัน มือวันพระมือวันที่เท่าไหร่นะ14บ่แม่น
วันพระที่ว่าปู
ก่อนจะไปวัดหลวงพี่โต้งแม่นบ่ค่ะ
แมนแมนก่อนไปวัดหลวงพี่โต้ง
ซึ่งคือจังไดแม่ครู่จังค่อยได้จุดนะครับธูปนี่ครับ
เพิ่นก็ว่า ปู่เพิ่นว่าเอาจุดเสียงไทยขอคำอธิษฐานให้แหน่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
แม่ครู่ก็เลยไปอธิษฐานเลยไปจุด
ครับ
จุดธูปตัวนี้ออกมาแล้วเป็น850บาดนี้แม่ครู่นั่นก่อนที่สิไปใส่นอกมากก็เลยมาฝันนี่แหละฝัน มาฝันว่า ยามกลางคืนนี่มาฝันสวดมนต์แล้วมาฝันว่า มื้อที่ว่า ปู ศรีสุโธเพิ่นมาเนาะ
ปูอือลือว่างั้น
กับปูลือเพิ่นมายามคืนเลยมาฝัน ฝันว่าได้แห่ เวสสันดรเข้าเมือง
ครับโอ้ฝันดี
ได้แห่เข้าเมืองบัดนี้
ครับ
ก็เลยมาฝันต่อเนื่องอีกว่า ไปบ้านเก่าบ้านเลขที่50พี่น้องเลยซื้อของเต็มบ้าน เจ้าของนี่เลยดีใจว่า เอื้อยเอื้อยข่อยมีปลาสะโดมาฝากเจ้าดิแต่ว่าปลาสะโดนั่นผัดแพร่โตตัดหัว เอื้อยบ่พอใจหลายเอื้อยก็เลยว่า มึงเอามาเฮ็ดหยังมันผิดผัวกูสันเพิ่นว่ามันเลยโยนตึ๊บลงตาราง
ครับ ครับ
เลยหูเมียขึ้นมาห้วยเลขตัวนี้ยาเคยมาบอกตัวเลข 058ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมาจุดธูปเสียงท้ายมือนั้นเพิ่นได้850
เลยเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่นเลขตัวเดียวกัน
เป็น850กับ058ข้างนั่นจ
แม่น
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ำได้
จำได้
บัดมาจุดธูปบัดมาตรงใจเจ้าของ
แมน
ที่ฝันที่ได้ที่ฝันได้ที่คิดว่างวดก้อนนะครับข้างก้อน
ที่ได้ ที่ได้ ที่ได้
ได้เป็น850นะครับ
แมน
ส่วนตัวเลข23เดี๋ยวจะแม่ครู่
อัน23นี่ ส่วนกับปูไปขอพรเพราะว่าเคยไปขอพรปูอยู่ไอ้นครพนมอยู่แล้วอยู่พระธาตุอยู่แล้ว
ครับ
ที่ว่าแม่ครู่กับปูไปขอย่ำใดมันบ่เคยผิดพลาดจักเทื่อ
ครับ
ก็เลยไป นั่นไปก็เลยไปนั่นลงรถเพิ่นก็มารับแล้วล่ะก็เลยขึ้นไปขอเพิ่นน่ะล่ะไปขอแล้วก็เลยไปตามที่เจ้าของเคยไปเนาะไปกับปูกับเสียงไทยเสียงซิมซี่คนละกระบอก
ครับ
ไปอธิษฐานคนละเทื่อปูนั่นเสียงก้อนของเพิ่นนั่นตกลงมานั่น
ครับ
23บาดนี้เที่ยอีกเที่ยที่สองเพิ่นตกลง12 เพิ่นเลยว่าให้แม่กู้เสียงแม่จิ้วก็เลยนั่งอธิษฐานอยู่
ครับ
นั่งอธิษฐานแล้วเสียงมากก็เลยจิ้มที่น่ะตกมาเป็นเลขหา เลขหาบ่ได้ดิปูก็เลยวางสิมันหาตัวเดียวขออีกจักรอบแน่ก็เลยมาเขย่าเลข23เลยตกลงมาอีก ได้ตัวเดียวก็ปู
ครับ
ก็เลยได้ตัวเดียวแล้วแหละแล้วก็เลยลงมา ก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ
นั่นแหละที่ไปที่มาของ เลข2523เนี่ย
ครับ
กลับมาแล้วพอมาฝันดีฝันว่าได้ไปห้างร้านเพชร
ครับ
ได้ใส่เพชรได้ใส่แหวนเพชร
อื ม
ไปซื้อเลขกลับมาแล้วล่ะไปซื้อมาไว้แล้ว
ครับ
เลยได้ใส่ได้ว่าฝันว่าได้ใส่แหวนเพชรขึ้นที่สองมาฝันว่าได้ใส่แหวนทองอีก
ครับ ครับ ฝันดีโดยตลอดเนาะครับ
แมนฝันดีโดยตลอดที่กลับมาจากพระธาตุ
อืม
เสียใจแต่ว่าซื้อหน่อย
ครับเป็นอันว่าแม่ครู่เมื่อวานนี่ได้ถึง23ได้ถึง50
อัน50แม่ครู่บ่ได้ซื้อ
โอ้บ่ได้ซื้อนะครับ
แม่ครู่เป็นนักเอาเลขพอเฮาพุ่นเนาะ
โอ้ครับ
กับเลข หาคันออกกัน523นี่แม่ครู่ก็สิได้หลายล้านอยู่
ครับ
<laughs> มันไปซื้อเลขสองตัวก็เลย บุญเจ้าของบ่ได้หลายเนาะก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ
ครับโอ้ในส่วนหาศูนย์นั้นแม่ครู่บ่ได้
บ่ได้ได้แตะเลขสามตัว
ครับได้เลขสามตัวนะครับ ก็เลยมาถามแม่ครู่นี่ล่ะว่าสำหรับได้ก็คือได้จำนวนหลายเติบรับ
ก็แสนอัพอยู่
แสนอัพเด้อพี่น้องครับบ่ธรรมดานะครับ
จ้าก็แสนอัพอยู่
ครับ แสนอัพ
จ้า
วันนี้งวดนี้แม่ครู่ได้ฝันต่องวดแล้วไปจ้า
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่าสิชั่วพ่อที่สิได้โอเคบ่ให้ได้ไปหาปู่กับย่าอีกก่อนเพราะว่าปู่เพิ่นก็ออกคำสั่งมาแล้วเมื่อคืนนี่ว่าให้ปู่พาไปอีก
เพิ่นคำสั่งมาเมื่อคืนนี่คือเขามาในนิมิตฝันบ่ครับ
บ่เพิ่นลงมาประทับปู่
โอ้เป็นสั้นบ่ครับ
แม่นเพิ่นมาประทับปู่เพิ่นก็ว่า ให้พาแม่ครู่นี่ล่ะไปเอาน้ำดอกไม้เจ็ดสีไปถวายพ่อเพิ่นอยู่พระธาตุ ก็เลยสิได้ไปเพิ่นก็ว่า เริ่มแรกเพิ่นก็ว่าวันที่26นี่ลูกวันนี้เพิ่นได้เปลี่ยนว่าให้ไปวันที่28ให้นำดอกไม้เจ็ดสี วันที่26น่ะลูกติดงานเพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าน่ะล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะติดงานจะคำว่าติดงานเนาะ
แสดงว่าวันที่26วันที่28 26 28อันนี้สิบ่แม่นแนวทางของตัวเลขอยู่บ่ล่ะ
ก็อาจสิเป็นไปได้
ครับ
แม่กู้ยังตัดคำว่าชั่วยังบ่ทันได้แต่ว่าอาจสิเป็นไปได้
ครับ
อาจสิต่องวดก็ได้ ที่ตัดคำว่าชั่วนี่คืออยากไปหาพ่อเพิ่นก่อน
โอ้ครับ
จังสิยืนยันได้ว่า เป็นจังได
ครับ
ให้ได้ไปหาพ่อเพิ่นก็ได้แนะนำบ่ดอกไม้เจ็ดสีไปคารวะเพิ่นก่อน
ครับ สรุปแล้วแม่ครู่จะไปวันที่ใดครับนี่
ไปวันที่28
วันที่28นะครับก็จำได้วันที่26 28เกิดว่าไปเสี่ยงเสี่ยมซี่อยู่พุ่นอีกได้26 28แม่ครู่สิคิดว่าจังใดบาดนี้
ก็สิคิดว่า เป็นแนวทางให้เท่านั้นแหล้ว
ครับ
ให้ทางจังซี่นะก็สิฟันธงไปคือกัน
ฟังเอาครับเด้อครับพี่น้องครับ
แม่ครู่สิฟันแทนเพราะว่างวดที่ผ่านมาปูนาคฟันขาดแล้ววันนี้แม่ครู่จะเป็นคนฟันแทน
ขาดแล้ว เป็นคนฟันแทน
วันนี้ปูนาคเราบ่ฟันเราฟันคักแล้ว
ฟันคักแล้วเราฟันคักแต่ว่าผลสุดท้ายแม่ครู่ได้นะครับงวดนี้ได้แสนอัพพี่น้องครับ
แม่น
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขซึ่งเมื่อคืนนี่เป็นคล้ายๆกับมาประทับร่างปูแม่นบ่ครับ
แม่น
เพิ่นก็เลยบอกว่าตัวใดก็แม่ครับ
ผู้สัทธานาคเพิ่นมาเมื่อคืน
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาบอกนี่ล่ะว่าให้พาผู้ไปเอาดอกไม้เจ็ดสีนำไปถวายเพิ่นเด้อเพิ่นว่าให้ไปวันที่26 26เพิ่นติดงานด้วยล่ะเพิ่นว่าให้ไปวันที่28เพิ่นว่าจังซี่
ไปวันที่28เป็นนั้นว่า26 28 จับไว้ถ้าพิจารณาเอาเองเด้อพี่น้อง FC ครับ แต่ว่าวันที่
แม่ครู่ก็จับเหรอแต่ว่าไม่ได้กล้าบอก
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆกับวันที่28เนี่ยก็จะได้เดินทางไปอีหลีแมันบ่ครับแม่ครู่ครับ
ไปอีหลี
ค่อยไปติดตามอีกทีนึงนะครับ
แต่ว่าเฮาก็เป็นแนวทางใดคือกัน
ครับ
เป็นแนวทางใดคือกัน
ค่ะ
ซึ่งแม่ครู่เนี่ยก็จะเป็นผู้เสียมัน ในตัวเลขของปูเอาซะส่วนมากนะครับเนาะ
ที่แม่ครู่เสื้อเนี่ยเพราะว่าแม่ครู่นี่ ไปเที่ยวใดคือบ่เคยผิดพลาดจักเทื่อ
ครับ
สิได้มาตลอด สิได้ตลอดที่ถ้าไปหัน
ครับ
แม่ครู่บ่เคยผิดพลาดจักเทื่อที่ไปหัน
ครับอนุญาตครับแม่ผู้
ค่ะ
ไปหมองใดค่ะ
ไป พระธาตุนี่แหละพระธาตุนครพนมนี่แหละ
ธาตุพนม
ธาตุพนม
วันที่ 28
ที่ไหว้พระธาตุนี่ไปแล้วสิบ่เคยผิดหวัง เพิ่นจะให้กลับมาทุกครั้ง
ครับ บัดนี้เพิ่นว่าให้เอาดอกไม้เจ็ดสีที่แม่ครู่
จ้ะเจ็ดสี
เจ็ดสีสิบ่แม่น726 728ซะบ่ล่ะแม่ครู่
อันนั้นกะ
เอา ผมสิส่งตัวเลข
แม่ครู่ก็ยังบ่ทันได้
ส่งตัวเลขนี่ให้แม่ครู่นะครับ ที่เขียนตามคำบอกเล่า
แม่นบ่จ้าแม่ครู
นะครับ
แบบแม่นเนาะเอาไปพิจารณามึงซะก่อนว่าฮอดมื้อนั้นจังว่ากันไหม
ครับ เอาพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับ
นั่นไม่หันพ่อ 726 728 26 27กับ28
ดอกไม้เจ็ดสี
แม่นดอกไม้เจ็ดสี
วันที่26ว่าติดงาน
แม่น
ก็เลยจะให้ไปวันที่28 นะครับแนวทางตัวเลขก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ
แม่น
พี่น้องก็ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่องวดนะครับคลิปต่อไปคือวันที่28เราก็ค่อยไปฟังอีกทีนึง นะครับว่าแม่ครู่กับ ปูนาคนะจะได้แนวทางตัวเลขตัวใดนะครับ
กันตรงกันค่ะ
พี่น้องก็ค่อยติดตามนะครับเด้อถ้าเกิดตรงกันนี้ พี่น้องกับพี่จะน่าเอาเองนะครับมักชอบสำหรับแม่ครู่เราก็คงจะจัดหนักนะครับ 26 27 28 726 728นะครับ เอาขอบคุณแม่ครู่หลายๆเด้อครับเด้อที่มาให้แนวทางแล้วก็ เว่าเหตุการณ์สู่ฟังนะครับซึ่ง แม่ครู่ก็เป็นผู้ใกล้ชิดเนาะได้เหตุการณ์ จากปูนาคเฮ้านะครับก็ นี่สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับขอบคุณแม่ครู่หลายๆครับแม่ครู่ครับ
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตาม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง